ทีมงานยังครับเนี่ย ทีมงานยัง ฮะ
กอดก้อนเมฆครับ
กอดก้อนเมฆ มา เต็มสูตรป่ะ ฮะ
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
เต็มร้อย สูตรเต็มที่ครับกอดก้อนเมฆครับ วันนี้ทีมงานกอดก้อนเมฆครับผมกำลังแต่งโตด้วยครับตอนนี้ ลำโตงามแห้ง เสียหมองเดียวขังหัวเป็นแบ่งยี่แต่เป็นแบ่งพันนี่สุดยอดเลย <laughs> งามแห้งสุดยอดครับลำโตสวย ทีมงานสร้างเพิ่นกำลังแต่งโตให้เด้อครับเด้อ กอดก้อนเมฆ